ค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ คุณนิพิฏฐ์ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นะคะ ค่ะค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะท่านนิพิฏฐ์คะต้องถามนี้ก่อนเลย ไหนๆเป็น commentator นะคะทางด้านการเมืองและโพสต์เอาไว้2โพสต์เนี่ย คืออะไรคะพระอาทิตย์ขึ้นบนคนชั่วเช่นเดียวกับคนดีและฝนตกใส่คนซื่อและคนไม่ซื่อเหมือนเหมือนกันจึงไม่น่าสงสัยที่เราได้ยินตัวเองพูดว่าไม่ยุติธรรมเลยกับอีกโพสต์หนึ่งเชื่อแน่ว่าต้องเป็นเรื่องเดียวกันแน่ๆเลยสังคมนี้ชื่นชมคนดีแต่ให้รางวัลคนชั่วกำลังจะบอกอะไรคะ
ครับ ครับ อ๋อ คือในระยะหลังนี่ผมมีเวลาว่างเยอะผมก็คล้ายๆว่าไปศึกษาเรื่องปรัชญาเยอะ
ค่ะ
นะครับและอาทิตย์หนึ่งเนี่ยผมต้องคุยวิดีโอคอลหรือต้องขึ้นไปคุยกับนักปรัชญานะครับเพื่อให้มันมีความรู้ในด้านนี้เยอะเพื่อจะได้รู้จักโลกรู้จักสังคมตามความเป็นจริงมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นพอสนใจเรื่องปรัชญาก็จะมีคำพูดในแนวนี้ออกมาเยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ประโยคที่ว่าสังคม ชื่นชมคนดีแต่ให้รางวัลคนชั่วเนี่ยเพราะว่าในขณะนี้คนเขาสับสนว่าเอ๊ะทำไมคนนั้นมันชั่วเหลือเกินและทำไมมันมีตำแหน่งแห่งหนนะครับมันได้ดีมีสุขทั้งที่คนก็รู้ว่ามันชั่วนี่แหละเราไม่ต้องเอ่ยชื่อใครหรอกนะครับแต่ว่าคนที่ทำงานอย่างขยันอดทนเป็นคนดีเนี่ยนะครับทำไมไม่ได้รับรางวัลจากพระเจ้าเลยอะไรพวกนี้ครับก็เลยคิดว่าก็เลยให้เตือนสติก็ว่าอย่าไปคิดอะไรเยอะเลยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ในความเป็นจริงของสังคมก็คือสังคมเราเนี่ยชื่นชมคนชั่วนะครับแต่ว่า
อืม
ชื่นชมคนดีแต่ว่าให้รางวัลคนชั่วนะครับคนเราบางทีก็
อืม
คล้ายๆว่ากลางวันเนี่ยทำดีแต่กลางคืนทำชั่วอย่างนี้ก็เยอะมันก็ต้องปรับให้เข้าใจสภาพของสังคม
อืม
นะครับทีนี้พอผมโพสต์ว่า ดวงอาทิตย์ก็ สาดแสงส่องไปยังคนชั่วกับคนดีพอๆกันฝนก็ตกไปยังคนที่ซื่อสัตย์คนไม่ซื่อสัตย์ด้วยนี่พอเป็นอย่างนี้มันก็ทำให้มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ยุติธรรมหรือเปล่าไอ้คนชั่วก็ได้รับสายฝนชื่นฉ่ำไอ้คน ไม่ชั่วก็ได้รับสายฝนชื่นฉ่ำเหมือนกันอันนี้ก็ พอเป็นอย่างนี้คนก็คิดว่าเอ๊ะมันไม่ยุติธรรมนี่นะครับก็เลยบอกว่า
ค่ะ
บางทีไอ้ความยุติธรรมเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยขึ้นอยู่กับเวลาด้วยนะครับเราก็ต้องยืนหยัดในความซื่อตรงในความซื่อสัตย์ของเราสักวันหนึ่งสิ่งที่มันไม่ถูกต้องใครทำเริ่มต้นติดกระดุมเม็ดแรกผิดเนี่ยไม่ต้องกลัวหรอกอย่างเราเห็นคดีบางคดีเห็นไหมครับ19
อืม อืม ค่ะ อืม
ปีแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยพอเป็นปีที่20ขึ้นมาโดนแล้วไอ้เรื่องเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นและเราก็ให้สั่งสมเรื่องเหล่านี้เป็นประสบการณ์คือ
อืม ค่ะ
พูดแบบให้กำลังใจคนในสังคมด้วยครับผมครับ
อืมคือไม่ได้บ่งบอกไปที่เรื่องใดเรื่องหนึ่งโดยเฉพาะใช่ไหมคะ
คือถ้าคนจะไปเปรียบเทียบนะครับ สมมติเราเปรียบเทียบเรื่องของคุณทักษิณแล้วกัน
ค่ะ
ก็คิดว่าไม่เป็นไรหรอกนะครับไม่เป็นไรหรอกสักวันหนึ่งเรื่องแบบนี้มันก็ต้องมันถูกชำระล้างแหละนะครับและใจผมเนี่ย อันนี้
ค่ะ
นอกเรื่องมาหน่อยก็ได้ว่าใจผมเนี่ยไม่คิดเลยแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวว่าคุณทักษิณจะไม่ต้องโทษอีก
อืม อืม
<laughs> ผมคิดว่าต้องกลับมาต้องโทษอีกนะครับเพราะนั้นก็ให้ใจเย็นๆให้ใจเย็นๆกันครับผมครับครับ
ค่ะค่ะ อืม ทำไมถึงคิดแบบนั้นคะ ว่าจะต้องกลับมาอีก
คือที่ผมตามอยู่สองสาม
มีที่มาที่ไป ค่ะ
คือที่ผมตามอยู่สองสามเรื่องเนี่ยมันไม่มีทางที่จะรอดพ้นไปได้หรอกครับ นะครับผมก็เจอเรื่องแบบนี้เยอะแต่ว่ามันมาช้าความยุติธรรมมันมาช้าแต่มันต้องมานะครับคือมัน
อืม ค่ะ อืม
สิ่งไหนที่มันผิดธรรมชาติมันอยู่ไม่ได้หรอกครับ นะครับอย่างเช่นคน
ค่ะ ของ
ที่ทำผิดแล้วมันไม่จำคุกเลยเนี่ยมันเป็นไปได้เลยครับ
อืมอืม
ถ้าอย่างนี้สังคมมันอยู่ไม่ได้แล้วเป็นคนที่ทำผิดยังไงคุณก็ต้องรับโทษนั่นแหละเว้นแต่ว่าคุณต้องหนีไปให้ขาดอายุความอันนั้นก็ว่าไปเพราะกติกามันเป็นอย่างนั้นแต่เมื่อคุณเดินเข้ามาสู่กติกาแล้วเนี่ยคุณอย่าไปทำให้กติกามันบิดเบี้ยวเลยคุณต้องเดินตามกรอบของกติกานั่นแหละครับครับ
อืม อืม อะไรทำให้คุณนิพิฏฐ์มั่นใจคะว่ายังไงคุณทักษิณเนี่ยก็ต้องกลับเข้าคุก
คือ มันผิดปกติไหมล่ะครับ
อืม
คนที่ถูกจำคุกและไม่อยู่ในเรือนจำเลยนะครับแม้แต่วันเดียวเนี่ยอันนี้เป็นความผิดปกติและความผิดปกติเนี่ยมันเป็นความผิดปกติทั้งระบบของกระบวนการยุติธรรมนะครับและผมก็พูดอย่างนี้มาเสมอว่า
อืม ค่ะ อืม
ความยุติธรรมหรือกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันเป็นเสาค้ำจุนระบอบประชาธิปไตย
อืม
นะครับถ้าเราอยู่ในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเสาที่มันค้ำระบอบประชาธิปไตยอยู่นอกจากอำนาจสามอำนาจแล้วเนี่ยความยุติธรรมเนี่ยแหละมันเป็นเสาค้ำจุนถ้าเสาค้ำจุนนี้มันถูกถอนไปเมื่อไหร่หรือมันมีชำรุดบกพร่องเมื่อไหร่นะครับระบอบประชาธิปไตยนี้มันก็ล่มสลายแต่ประชาชนก็ต้องเชื่อในหลักการนี้นะครับถ้าเราไม่เชื่อในหลักการนี้เราก็รักษาระบอบประชาธิปไตยไม่ได้ครับ
อืม อืม ค่ะ อืมอืมอืม
ครับ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะคุณนิพิฏฐ์คะถ้าเกิดให้คุณนิพิฏฐ์เนี่ย จับตามองดูในประเด็นต่างๆเนี่ยอยากจะบอกว่าอะไรที่เราไม่สามารถวางตาได้ในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ
คือประเด็นการเมืองนะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าประเด็นการเมืองเราก็ต้องมองเรื่องการ เร็วๆเลยร้อนๆเลยในขณะนี้ก็คือเรื่องของการครอบงำนะครับเพราะว่ามันชัดมากว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
วันนี้ใครจะคิดล่ะครับว่ากกต.เขา หยิบเรื่องนี้ขึ้นมาพิจารณาแล้วจริงๆผมคิดว่าไม่มีคนร้องแต่พอมีคนร้องมีคนกล้าขึ้นมาเนี่ยมันหนีไม่พ้นหรอกครับเพราะว่า
ค่ะ อืม
ตอนที่คุณเศรษฐาพ้นจากตำแหน่งปั๊บวันรุ่งขึ้นเนี่ยมันมีการประชุมของพรรคร่วมเลย แล้วคนที่เรียกประชุมพรรคร่วมนี่
ค่ะ
มันไม่ใช่คุณอุ๊งอิ๊งนะครับเพราะตอนนั้นคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยอยู่เมืองนอกนะครับ
อืม อืม ค่ะ
คุณอุ๊งอิ๊งอยู่เมืองนอกนะครับแล้วคนที่เรียกก็คือคุณทักษิณและคุณทักษิณเนี่ยเป็นคนนอกพรรคภูมิใจไทยเป็นคนนอกพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นคนนอกพรรค
ค่ะ
ชาติไทยเป็นคนนอกแม้กระทั่งคนนอกของพรรค
อืม
เพื่อไทยซะด้วยซ้ำทีนี้เมื่อคุณทักษิณเรียก นักการเมืองเรียกพรรคการเมืองเหล่านี้มาเนี่ย มันจะปฏิเสธได้ยังไงล่ะครับว่าคุณทักษิณไม่ได้ครอบงำพรรคการเมืองเหล่านั้น
อืม
นะครับเพราะอะไรครับเพราะหลังจากมีการประชุมคุณทักษิณปั๊บเนี่ยนะครับมติพรรคร่วมรัฐบาลในขณะนั้นก็ลงมติว่าเอาเราร่วมรัฐบาลกันต่อผลจากการประชุมนี้แหละ
ค่ะ
โดยมีคุณทักษิณเป็นประธานและผมยังคิดเลยไปว่า ในขณะที่คุณทักษิณเรียกประชุมนั้นเนี่ยคุณทักษิณอาจจะประมาท
อืม
เป็นผลทางแห่งความตายคุณทักษิณอาจจะประมาทตรงที่ว่าอาจจะมีคนอัดคลิปอัดเสียงไว้ว่าคุณทักษิณพูดยังไงบ้าง
อืม
นะครับถ้ามีคลิปมีเสียงว่าคุณทักษิณพูดยังไงในขณะที่มีการประชุมพรรคร่วมเนี่ย
อืม
ผมว่ามันก็ต้องจบครับว่าเป็นการครอบงำจริงๆครับ
ค่ะค่ะแสดงว่าในมุมมองของคุณนิพิฏฐ์เองนะคะคดีเรื่องของการครอบงำพรรคการเมืองเนี่ย สำคัญมากกว่าคดีชั้น14ใช่ไหมคะ
ต้องแยกกันนะครับเรื่องการครอบงำเนี่ยเป็นเรื่องของรัฐบาลเรื่องของพรรคการเมืองที่มาส่วนที่การเป็นรัฐบาลอันนี้ถ้าคุณถูกครอบงำคงต้องไปด้วยกันแหละนะครับเลือดสู่ฟันและมาด้วยกันคุณก็ต้องไปด้วยกันแหละถ้าคุณถูกครอบงำครับแต่ว่าเรื่องชั้น
ค่ะ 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 อืม
14 โรงพยาบาลตำรวจที่ผมตามอยู่เป็นเรื่องเฉพาะตัวของราชทัณฑ์กับเรื่องของแพทย์โรงพยาบาลตำรวจและก็คุณทักษิณแยกเป็นส่วนต่างหาก
ค่ะ
นะครับการครอบงำเป็นเรื่องรัฐบาลนะครับแต่เรื่องชั้น 14 เป็นเรื่องของคุณทักษิณครับ
อืมอืมก็คือประเด็นทั้งสองประเด็นนี้ถือว่ามีความสำคัญและก็จะส่งผลกระทบตามมาใช่ไหมคะ
อีกคดีหนึ่งที่ผมคิดว่ามันจะช้าจะเร็วก็ตามแต่ศาลก็กำหนดวันพิจารณาแล้วก็คือเรื่องของมาตรา 112
อืมค่ะ
มาตรา 112 นี่ผมคิดว่าผมมีข้อมูลที่ลึกกว่า
ค่ะ
หลายคนนะ
ก็คือคดีของตัวคุณทักษิณเองใช่ไหมคะ
ใช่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 คือถ้าไม่มีปาฏิหาริย์อะไรนะครับไม่อะไรเนี่ย
อืม
ตรงไปตรงมาเนี่ย
อืม
สายมันตัดไป ถ้าตรงไปตรงมาเนี่ยคุณทักษิณก็น่าจะรอดยากครับเรื่องนี้ครับครับครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ แต่ว่า ก็กำลังมีกฎหมายนิรโทษกรรมออกมานะคะ ค่ะดูเหมือนว่าจะมีปัญหาเรื่องของสัญญาณซะแล้ว
เราคงได้กลับไปพูดคุยกับคุณนิพิฏฐ์กันใหม่นะคะเดี๋ยวรอสัญญาณสักครู่โอ้โหกำลังสนุกเลยท่านผู้ชมคะว่าประเด็นนะคะที่ทางตัวคุณนิพิฏฐ์เนี่ยได้ระบุเอาไว้นะคะก็เป็นประเด็นที่เรานั้นจะต้องจับตากันดูค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการครอบงำพรรคนะคะในช่วงวันที่
เดี๋ยวคงได้
14 สิงหาคมที่ผ่านมาแล้วก็รวมไปถึงนะคะประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกันกับนะคะชั้น 14 ด้วยแต่ว่าชั้น 14 นี่นะคะคือจะพุ่งตรงไปที่บรรดาผู้ที่อยู่รอบตัวคุณทักษิณซะมากกว่าก็คือบรรดากรมราชทัณฑ์นะคะหรือว่าผู้ที่มีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องค่ะกับอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่คุณนิพิฏฐ์เนี่ยว่าไปแล้วเนี่ยคุณนิพิฏฐ์มาพูดในรายการเราเนี่ยหลายครั้งหลายหนแล้วนะคะว่าประเด็นนะคะเรื่องที่คุณทักษิณเนี่ยเจอกับมาตรา 112 ซึ่งตอนนี้อยู่ในชั้นศาลนะคะอยู่ในกระบวนการชั้นศาลนั้นนี่แหละนะคะจะเป็นประเด็นนะคะที่ ส่งผลนะคะต่อตัวของคุณทักษิณอย่างมากเลยทีเดียวค่ะที่ว่าส่งผลนะคะก็เป็นเพราะว่าคุณนิพิฏฐ์นั้นบอกว่ารู้อะไรดีๆในคดีนี้นะคะแต่ว่าคุณนิพิฏฐ์เองเนี่ยยังไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรไปมากกว่านั้นนะคะแต่ว่าเรื่องนี้จะส่งผลต่อตัวคุณทักษิณอย่างมากเลยทีเดียวเดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งนะคะกำลังดูสัญญาณนะคะว่าคุณนิพิฏฐ์นั้นจะสามารถกลับเข้ามาพูดคุยกับเราได้อีกหรือไม่นะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งกลับเข้ามาแล้วค่ะค่ะคงต้องบอกแล้วล่ะค่ะนะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยนะคะสำหรับในคดีนี้เนี่ยนะคะมาตรา 112 เนี่ยถ้าเกิดว่ามีกฎหมายนิรโทษกรรมล่ะคะ
คือ หลายพรรคนะครับพรรคร่วมรัฐบาลหลายพรรคนะครับบอกว่า
ค่ะค่ะ
จะไม่มี112เข้าไปในการนิรโทษด้วยซึ่งก็จะวันนี้ก็จะกำลังพิจารณากันอยู่ช่วงบ่ายหรืออะไรนะครับ
ค่ะค่ะ
ทีนี้ ถ้าเข้าไปนิรโทษเฉพาะความผิดทางการเมืองก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าเราจะเห็นว่าจุดเปลี่ยนของเรื่องนี้ก็คือพรรคเพื่อไทย นะครับเขากลับลำมาบอกว่าจะเอามาตรา112เข้าไปนิรโทษด้วย
อืม
ซึ่งเดิมเนี่ยไม่อยู่ในจุดยืนของพรรคเพื่อไทยเลย
ค่ะ อ่า
นะครับแต่ตอนหลังพรรคเพื่อไทยจะเอาไปนิรโทษด้วยซึ่งก็ตรงกับพรรคประชาชนซึ่งพรรคประชาชนนี่ก็เอาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อืม
นะครับทีนี้พอพรรคประชาชนจับมือกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยผมคิดว่ามันก็น่าจะผ่านสภาล่างนะ
ค่ะ
มันน่าจะผ่านสภาล่างได้แต่
ค่ะ
ยังไงนะครับเรื่องนี้นะครับมันมีพรรคการเมืองบางพรรคเนี่ยต้องไปสะกิดสภาสูงแน่
อืม อืม
พรรคการเมืองบางพรรคก็ต้องไปเบรกสภาสูงเฮ้ยถ้า
อืม
112ผ่านมาเนี่ยคุณอย่าผ่าน
อืม
นะครับมันก็คงไม่ผ่านแล้วครับสภาสูงจะไม่ผ่าน112แน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะ อืมอืม คือยังไงอ่ะผ่านได้ก็แค่เพียงสภาล่างเท่านั้นแหละและยังไงก็ไปต่อไม่ได้อยู่ดีใช่ไหมคะ
ผมเชื่อ ผมเชื่ออย่างนั้นผมเชื่ออย่างนั้นครับครับ
ค่ะค่ะพอจะบอกได้ไหมคะว่าอะไรดีๆเนี่ยที่คุณนิพิฏฐ์รู้มาเนี่ยมันมีน้ำหนักถึงขนาดที่ว่ายังไงเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยไปไม่รอดแน่อย่างนั้นใช่ไหมคะ พอจะเปิดเผยได้ไหมคะ อ่ะไปอีกแล้ว <laughs> ไปอีกแล้ว
สัญญาณหนุ่มว่าจะมีปัญหาโอ้โหกำลังถึงช็อตเด็ดซะด้วยนะคะท่านผู้ชมคะ อ่ะก็นี่แหละเป็นประเด็นนะคะที่ทางโตคุณนิพิฏฐ์ได้ระบุเอาไว้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายนิรโทษกรรมค่ะคือวันนี้กำลังจะเข้าสู่นะคะที่ประชุมของสภาผู้แทนราษฎรแล้วเดี๋ยวคงจะได้โหวตกันนะคะว่าตกลงนะคะ ในที่ประชุมของสภาผู้แทนราษฎรนั้นจะให้ความเห็นชอบนะคะกับร่างศึกษานะคะในกฎหมายนิรโทษกรรมหรือไม่เอากลับมาอีกครั้งหนึ่งคุณนิพิฏฐ์คะต้องถาม
พอดีมันไม่มีเน็ตนะครับมันตัดสัญญาณรบกวนไม่ได้ครับครับครับ
ถาม ค่ะต้องถามกันนิดนึงว่าตกลงอะไรดีๆเนี่ยพอจะเปิดเผยได้ไหมคะว่าอะไรดีๆที่ว่านี้คืออะไรคะ
เรื่องอะไรนะครับเรื่อง
ค่ะในเรื่องมาตรา 112 ที่เป็นคดีความของคุณทักษิณนะคะ
มันยังเป็นความลับในสำนวนเขาอยู่
อ๋อเหรอคะ
ผม นี่ ไปเดินคล้ายๆคล้ายใช้สำนวนคุณทักษิณแล้วกันผมเดินผ่านและแอบได้ยิน
อืม
<laughs> ครับครับเดินผ่านแล้ว
ถ้าเกิดว่าใช้สำนวนของคุณทักษิณนะแล้วก็ว่ากันตามคุณทักษิณเนี่ยคือคุณทักษิณจะรู้แบบโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวนี่แสดงว่าคุณนิพิฏฐ์ก็ต้องรู้แบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยใช่ไหมคะเป็นกอบเป็นกำเลย
ผมรู้ครับผมรู้แล้วว่าและรู้ว่าพยานปากไหนที่จะมัดคุณทักษิณครับครับ
ค่ะ อืม ค่ะเอ๊ะคุณนิพิฏฐ์คะปัญหาเนี่ยนะคะที่เกิดขึ้นในรัฐบาลขณะนี้เนี่ยโอ้โหดูมันจะมีปัญหาหลากหลายปัญหาเลยนะคะปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากตัวนายกรัฐมนตรีด้วยหรือเปล่าที่ทำให้ปัญหาต่างๆมันถาโถมเข้าสู่รัฐบาลจนกระทั่งทำให้เหมือนกับรัฐบาลเนี่ยอ่อนแอได้อย่างในช่วงเวลาแค่พริบตานะคะคือเดือนกว่าๆเท่านั้นเองในการเข้ามาบริหารประเทศ
ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งมันมาจากตัวท่านนายกนะครับ ก็เรียกว่าคาริสมาหรือ
ค่ะ อืม
บารมีของท่านนายกนี่ยังไม่ถึงตอนแรกเห็นไหมครับเขา
ค่ะ อืม
ที่ประชุมกันก็ไม่ได้เอาตัวท่านนายก นะครับเอาท่านอดีตรองอัยการสูงสุดนู่นอดีต
อืม ค่ะ
อัยการสูงสุดนู่นนะครับแต่ว่าพอมีการนั่งพูดคุยกันก็กลับมาเป็นคุณอุ๊งอิ๊งนะครับเพราะว่าคนก็คิดแล้วว่าอยู่ในสถานการณ์นี้มันค่อนข้างจะอันตราย
ค่ะ อืม
นะครับเพราะนั้นปัญหาของรัฐบาลส่วนหนึ่งก็คือปัญหาของตัวนายกรัฐมนตรีซึ่งคาริสมาหรือบารมีนายก
อืม ค่ะ
ยังไม่ถึงประการที่สองคือ การถ่วงดุลในอำนาจของรัฐบาลมันเปลี่ยนไปนะครับอำนาจมันเปลี่ยนไป ในรัฐบาลนะครับหมายถึงว่า
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยอำนาจจริงๆมันอยู่ที่พรรคภูมิใจไทยแล้วนะวันนี้
อืมอืม
อันนี้คือแฟกต์เลยนะครับถ้าเรา
ค่ะ
ละเลย เรื่องนี้ไปเนี่ยเราจะวิเคราะห์การเมืองไม่ถูกเลย นะครับเพราะเมื่อมีสองสภาเนี่ย
อืม
อีกสภาหนึ่งก็ กุมเบ็ดเสร็จเลยคุณจะเอายังไงก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าถ้าสภาสูงไม่ผ่านมันก็จบอยู่แล้ว
อืม
นะครับเพราะนั้นดุลอำนาจเนี่ยมันเปลี่ยนไปอยู่ที่พรรคภูมิใจไทยแล้วเมื่อดุลอำนาจมันเปลี่ยนไปเนี่ยมันก็เท่ากับลดดุลอำนาจของนายกลดบารมีของท่านนายกไปนะครับอันนี้คือปัญหาด้วยปัญหาอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
อืม ค่ะ อืม
วิธีคิดของประชาชนเนี่ยก็เปลี่ยนไป นะครับคนก็เปลี่ยนความคิดอะไรไปเยอะต่อบ้านเมืองนะครับส่วนหนึ่งก็
ค่ะ
ไม่ได้ผูกพันกับนักการเมืองหมายความว่านักการเมืองเสนออะไรมา
อืม
1,000 2,000 ก็เลือกไปตามนั้นนะครับโดยไม่ได้เลือกนักการเมืองที่ทำหน้าที่จริงๆนะครับในสมัยก่อนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้นะผมอาจจะโบราณไปก็ได้เวลาเราอภิปรายในสภาทำหน้าที่ในสภาเราทำกันอย่างจริงๆจังๆนะครับแล้วเราก็ไม่ได้ไปยืนกอดอกชี้หน้าด่ากันแบบนั้นในสภาใช่ไหมครับ
อืม อืม
เราใช้วาทศิลป์ซึ่งมันเป็นศิลปะซึ่งทั่วโลกเขาก็ใช้กัน
ค่ะ
นะครับใช้น้ำหนัก
อืม
ลำหักลำโค่นกันในสภาแต่เดี๋ยวนี้ไม่นะครับ เขาทำแบบไม่น่าฟังนะครับสภามันเลย
อืม
ผมคิดว่าสภามันเลยเสื่อมถอยเสื่อมทรุดไปเยอะในระยะหลังก็ปัจจัยหนึ่งก็มาจากประชาชนด้วยไอเหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับเพราะระบบทุนนิยมสามานเนี่ยมันเกาะกิน
ค่ะ
ใจของประชาชนโดยเฉพาะประเทศไทยนะครับความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจมันเยอะเราไม่มีเห็นนะไม่เคยเห็นหรอกครับประเทศไหนนะครับที่พูดเรื่องตรงไปตรงมาในขณะที่เกิดโควิด
อืม
2-3 ปีเนี่ยไอ้คนที่มันรวยอยู่แล้วมันกลับรวยมากขึ้นในสถานการณ์โควิดมันเป็นไปได้ยังไงอ่ะคุณบุญดม
เออค่ะค่ะ
ถ้ามันจนมันน่าจะจนกันไปทั้งระบบนะจนมากจนน้อยนะครับแต่ว่าโควิดคนจนทั้งประเทศแต่10
อืม
บริษัทมัน เสือกรวยขึ้นมา
อืม
แล้วบางคนเนี่ยครับมันไม่เคยรวยเลยนะครับพอมันไปจับงานพลังงานเนี่ยมันรวยติด1
อืม
ใน 10ของประเทศขึ้นมามันมีความผิดปกติ และความผิดปกติต่อไปก็คือพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับซึ่งเขาไม่ควรจะไปอยู่ร่วมกับ
ค่ะ
พรรคเพื่อไทยเลยเนี่ยเห็นไหมครับก็ไปอยู่กันตรงนั้นนะครับแล้วพรรค
อืม ค่ะ
รวมไทยสร้างชาติก็ไปเป็นพรรคที่คุมเรื่องพลังงานด้วยพลังงานก็มัน
อืม
หนีไม่พ้นเรื่องกราฟบริษัทกราฟนั่นแหละ
ค่ะ
ยากมากประเทศนี้นะครับที่
อืม
จะเดินไปในแนวทางที่คนที่เป็นนักการเมืองแบบผมจะคิดว่ามันควรจะเป็นอย่างนั้นมันผิดพลาดไปหมดครับ
อืม ค่ะคือคุณนิพิฏฐ์พูดเหมือนกับว่าอำนาจทางด้านการเมืองณขณะนี้มันเป็นการต่อกรระหว่างคุณทักษิณกับคุณเนวินกำลังจะบอกแบบนั้นใช่ไหมคะ
ผมว่าเป็นอย่างนั้นแต่ว่าคงไม่ถึงขนาดต่อกรกันนะครับผมคิดว่าก็คงจะแลกเปลี่ยนผลประโยชน์บางเรื่องกัน
อืม อืม
นะครับอย่างเช่นเรื่อง เรื่อง Entertainment Complex เรื่องการพนัน
อืม
อะไรพวกนี้ใช่ครับมาข้างบนเนี่ย
ค่ะค่ะ คาสิโน อืม
เขาผมก็พอทราบว่า 3-4 จุดที่เขาจะไปทำเรื่องนี้ เขาก็จองกันหมดแล้วนี่ครับ
อืมอืม
นะครับพรรคนั้นอยู่ภูเก็ตพรรคนั้นอยู่ตรงนั้นตรงนี้ ก็สมประโยชน์กัน และถ้าเขาได้สิ่งเหล่านี้ไปคนละจุดคนละจุดแต่ละพรรคเขาก็อยู่กันไปไม่ใช่4 ปี 5 ปีก็อยู่ได้ทั้งชาติเลยนะตายแล้วเกิดใหม่นะครับถ้าเขามาเกิดเมืองไทยก็ยังได้ผลประโยชน์ตรงนี้อยู่เพราะเมืองไทยวันนี้มันเบ็ดเสร็จหมดแล้วนี่ผมพูดไปก็พูดเถอะผมยังชื่นชมพรรคประชาชนอยู่เลยถ้าเขาไม่ก้าวร้าวนะครับเกินไปเนี่ยเขาไม่ทำสิ่งบางสิ่งซึ่งมันขัดใจของประชาชนจนเกินไปเนี่ยพรรคเหล่านี้ควรสนับสนุนนะ
อืม ค่ะ อืม อืม อืม
แต่ว่าถ้าสนับสนุนพรรคเหล่านี้ไปมันก็รื้อระบบหมดนะครับ
ค่ะ อืม
มันก็เหมือนกับคนเอานักบินซึ่งไม่เคยมีความชำนาญ
อืม
ในการขับเครื่องบินมาขับเครื่องบินนะอย่างเงี้ยครับมันก็น่าเสียดายนะถ้าเขาลดเพดานอะไรลงหน่อยเพราะว่าพรรคเหล่านี้ซึ่งเขาไม่ซื้อเสียงเนี่ยมันน่าจะเป็นอนาคตของชาติได้แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไปตายเอาดาบหน้าอีกครับ
อืมอืม ค่ะ อืม อืม
ครับ
ค่ะทีนี้ถามอย่างหนึ่งนะคะคือน่าแปลกใจนะคะที่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเข้ามานั่งในเก้าอี้นายกรัฐมนตรีแต่ดูเหมือนว่าคุณทักษิณเองเนี่ยจะช่วยคุณอุ๊งอิ๊งได้อย่างไม่เต็มที่นะคะ
คือตอนแรกเนี่ยคุณทักษิณก็ช่วยเต็มที่เลยนะก็ออกหน้าเลยนะครับเราจะเห็นว่า
อืม ค่ะ
พอคุณทักษิณออกมาปั๊บไม่กี่วันเนี่ยนะครับ
อืม
ก็ถอดเฝือกถอดอะไรปั๊บเนี่ยก็ไปชายแดนพม่าเลยนะเขาเรียก
อืม อืม
กลุ่ม คนต่างๆกลุ่มจนต่างๆในพม่าที่มีความขัดแย้งกันมาพูดคุยเพื่อจะเกิดให้เขายุติความขัดแย้งกันอันคุณทักษิณเริ่มแล้ว
อืม อ่ะค่ะค่ะ อืม
ภาคใต้คุณทักษิณก็ไปนะครับ3จังหวัด4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีปัญหาอยู่คุณทักษิณก็ไปนั้นเราจะเลยไปมาเลเซียซะด้วยซ้ำฝนตกนิดหน่อยน้ำท่วมนิดหน่อยคุณทักษิณก็
อืม ค่ะ อืม
สวมรองเท้าบูทนะครับไปแจกของคนนั่งอยู่บนเรือคุณทักษิณก็
อืม อืม
เดินแจกของน้ำแค่ตาตุ่มเท่านั้นเอง คุณทักษิณก็ไปนั่นคือแสดงบทนำเหนือตัวนายกรัฐมนตรีแต่เราเห็นว่าบทบาทหลังจากนั้นของคุณทักษิณคุณทักษิณเงียบมาก
อืม อืม
ไอการเงียบของคุณทักษิณไม่ใช่พฤติกรรมไม่ใช่จริตของคุณทักษิณหรอก
ค่ะ
คุณทักษิณไม่ใช่คนอย่างนั้นอยู่นิ่งๆไม่ได้นะครับแต่ว่าการที่คุณทักษิณเงียบเนี่ยอันนี้เราต้องไปค้นหาความจริงกันว่าเอ๊ะคุณทักษิณบุคลิกเปลี่ยนไปเงียบอยู่ในบ้านเลี้ยงหลานอยู่ในบ้านเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นอันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งต้องวิเคราะห์กันครับ
อืม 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 อืมก็เลยทำให้ตัวคุณทักษิณเนี่ยดูจะออกมาช่วยนายกได้ไม่เท่าที่ควรนะคะทั้งที่รัฐบาลเองกำลังเจอปัญหาแบบหนักหน่วงเลยช่วงนี้
ใช่ครับ
ค่ะ
ภาพที่ปรากฏข้างหน้าเนี่ยภายหน้าข้างหน้าเนี่ยก็อาจจะออกมาช่วยได้ไม่เยอะแต่ว่าภาพข้างหลังนี่ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรอยู่เหมือนกันแต่ต่อพับลิกต่อสาธารณะนี่ก็ลดบทบาทไปเยอะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะค่ะและนะคะคุณนิพิฏฐ์ค่ะต้องถามกันนิดนึงละค่ะเกี่ยวกับเรื่องของคดีตากใบเนี่ยนะคะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยนะคะคุณนิพิฏฐ์เนี่ยได้โพสต์เอาไว้ในประเด็นเรื่องของพรกนะคะ ว่าจะออกพรกเนี่ยไม่ได้ในการขยายอายุความของคดีขยายความกันนิดนึงได้ไหมคะว่าเพราะอะไรอะคะ
คือเรื่องนี้ผมก็แปลกใจรัฐบาลมากนะครับ
อืม
คือมันมีหลักว่ารัฐบาลเนี่ยชอบไม่ชอบให้ประชาชนฉลาด นะครับไม่ชอบนะครับไม่มีนักปกครองคนไหนนะครับชอบผู้ใต้ปกครองที่ฉลาดเพราะคนที่ฉลาดปกครองยาก เพราะถ้าคนโง่เนี่ยมันปกครองง่ายวันที่รัฐบาลหรือรัฐมนตรีบางคนบอกว่ามันตากใบก็ดีอะไรก็ดีนี่มันจะขาดอายุความในวันสองวันนี้แล้ว
ค่ะ อืม อืม
อยากกันนั้นเลยเราไปขยายอายุความกันดีกว่ามั้งเพื่อเห็นว่ารัฐบาลใจมันทำได้เสียเมื่อไหร่นะครับ
ค่ะ อืม อืม
มันทำไม่ได้เลยหลังจากผมโพสต์เรื่องนี้ไปนะครับเมื่อวานตอนเย็นนะครับก็มี
อืม
อดีตผู้อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ท่านเคยเป็นอดีตผู้ว่าราชการหลายจังหวัดแล้วก็ท่านก็มีตำแหน่งใหญ่โตนะท่านก็
ค่ะ อ่า
อ่าน Facebook ของผมท่านบอกคุณนิพิฏฐ์ต้องเตือนสติเขาหน่อยทำไมเขาเป็นอย่างนี้มันขยายอายุความไม่ได้อายุความเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอัตราโทษตามกฎหมาย
อืม
นะครับเช่นหมิ่นประมาทมันอาจจะมีอายุความ1ปีฆ่าผู้อื่นมันอายุความ20ปีนะครับถ้าโทษหนักอายุความก็หนักทีนี้สมมติว่าเราจะขยายอายุความอ่ะตากไปมันจะขาดอายุความใน2วันนี้แล้วขยายอายุความไปอีก5ปีได้ไหมมันทำไม่ได้
อืม ค่ะ อืม อืม อืม
อ้าวผมพูดตรงไปตรงมาแล้วกันนะครับคุณบุญอุดมครับ มีรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมท่านหนึ่งนะครับท่านมีปัญหาเรื่อง157ไปสร้างตึกที่ผิดกฎหมายที่แถวพัทยาหรือชลบุรีเนี่ย
ค่ะ อืม อืม อืมคุณอิทธิพล
นะครับจะ <laughs> พูดได้แหละนะครับแล้วท่านก็หนีไปต่างประเทศนะครับ
เออ
เหลือไม่กี่วันเนี่ยนะครับเหลือไม่กี่วันจะขาดอายุความนะครับแล้วก็ผมได้เป็นคนพูดคนแรกว่าถ้า
ค่ะ อืม
อีก4วัน ขาดอายุความท่านมาวันที่5เนี่ยจับท่านไม่ได้นะ ถึงแม้จับท่านได้แต่ว่าศาลต้องยกฟ้องแน่เพราะว่ามันมีคำพิพากษาศาลฎีกายื่นมาตลอดว่าอายุความเนี่ยถึงแม้ไม่ได้เป็นประมวลกฎหมายอาญาก็ตามแต่สิ่งที่
อืม อืม ค่ะ อืม
ออกย้อนหลังเป็นโทษกับบุคคลเนี่ยมันทำไม่ได้เห็นไหมครับขึ้นศาลก็ตัดสินด้วยข้อกฎหมายว่าขาดอายุความแล้วเพราะนั้นคดีตากใบก็ดีนะครับอย่าไปหลอกชาวบ้านเลยว่าจะขยายอายุความชาวบ้าน3 จังหวัดพอบอกรัฐบาลจะขยายอายุความตบมือกันเกลียวเลยต่อไปนี้คดีไม่ขาดอายุความแล้วอันนี้มันใส่ความโง่ในหัวของชาวบ้านนะครับผมก็คิดว่าอย่าทำอย่างนั้นเลยท่านรัฐมนตรีผมกราบนะให้แสงสว่างให้ปัญญากับชาวบ้านเถอะสรุปว่า
อืม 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 ค่ะ
คดีทั้งหลายเนี่ยครับไม่ว่าคุณจะขยายอายุความยังไงก็ตามมันใช้ไปข้างหน้าแต่มันจะไม่ใช้สำหรับคดีที่เกิดมาแล้วครับ
อืม อืมอืมคือกฎหมายเขากำหนดเอาไว้อยู่แล้วใช่ไหมคะในแต่ละคดีความว่ามีอายุความเท่าไหร่เพราะฉะนั้นจะไปเปลี่ยนแปลงไม่ได้อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ครับ ถูกต้อง ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อืมอืม
ถึงแม้จะเปลี่ยนได้นะครับถึงแม้จะเปลี่ยนได้มันต้องบวกโทษให้มันสูงขึ้น
ค่ะ
นะครับพอบวกโทษสูงขึ้นเนี่ยมันก็ใช้ย้อนหลังไม่ได้อีกเพราะกฎหมายที่ออกมาภายหลังนะครับมันต้อง
อืม อืม
ไม่สามารถเป็นโทษได้มันต้องเป็นคุณเท่านั้นเองอายุความก็เช่นเดียวกันนะครับเราจะขยายอายุความที่เกิดขึ้นในอดีตมันยาวขึ้นเนี่ยมันก็ทำไม่ได้อันนี้มันชัดเจนอยู่แล้วแล้วรัฐมนตรีซึ่งอวดภูมิรู้บ่อยมากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ชื่ออะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการชอบพูดเยอะและแสดงภูมิรู้แล้วก็แถมความโง่ไปภูมิรู้1ภูมิโง่3ประจำเลยเนี่ยพวกเราอย่าไปหลอกชาวบ้านอย่างนั้นเลยครับครับครับ
เออ อ่า อืมอืม เออมีนักวิชาการท่านหนึ่งอ่ะก็คืออาจารย์ปริญญานั่นแหละเป็นคนเปิดประเด็นเรื่องนี้ก่อนเลยเรื่องขยายอายุความเนี่ยแหละค่ะ
ครับ ครับ
อดีตเคยมีไหมคะไม่มีคือยังก็เป็นไปไม่ได้
ไม่ ได้แต่มันไม่มีผลย้อนหลัง
อืม
ไม่มีผลย้อนหลังครับอาจารย์ปริญญาตอนหลังท่านก็พยายามเป็นข่าวอยู่เรื่อยนะแล้วก็ไอ้คำทำนายทายทักของอาจารย์ปริญญาเนี่ยผมว่าท่านพูดมา100 เรื่องท่านผิดสัก90แล้วตอนนี้ ท่านต้องการหา เสียงสนับสนุนหาอะไร
อืม ค่ะ
กับกองเชียร์จากนักศึกษาเยอะเหมือนกันพูดความจริงเถอะครับ
อืม
นะครับ
ค่ะ
ผมเนี่ยเมื่อก่อนผมอาจจะไม่กล้าพูดก็ได้ผมก็เสียตัวเสียคะแนนผมแต่ผมวันนี้ผมกล้าพูดเพราะว่าคนที่ฟังผมอยู่ท่านไม่มีโอกาสเลือกผมแล้วเพราะผมไม่ใช่นักการเมือง
อืม
<laughs> พูดความจริงให้ปัญญากับชาวบ้านดีกว่าครับครับ
ค่ะค่ะเพราะฉะนั้นในแง่ของช่องทางของกฎหมายเนี่ยนะคะที่จะช่วยสำหรับในคดีนี้เนี่ยมันมีช่องทางบ้างไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
คือขาดอายุความก็ขาดคืออายุความเนี่ยเขา ทั่วโลกนะครับก็มีอายุความนะครับยกเว้นบางคดีเช่นคดีทุจริตคดีสำคัญก็ไม่มีอายุความอายุความเนี่ยเขาออกไว้วางไว้ก็เพื่อว่ารัฐเนี่ยมีหน้าที่รัฐต้องกำกับดูแลคนกระทำความผิดคุณต้องจับให้ได้
อืม ค่ะ อ่า อืม
นะครับก็เป็นการขันชะเนาะรัฐว่าถ้าคนทำผิดคุณต้องจับไปได้ภายใน5
อืม
ปี10 ปี20 ปีนะอันเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองเนี่ยเขาไม่ต้องการให้ประชาชนนี่ต้องหนีตลอดชีวิต
อืม
นะครับถ้าคุณทำผิดแล้วคุณหนี20
ค่ะ
ปีนี่ก็คุณก็ทรมานมากแล้วล่ะนะครับเพราะนั้นหลังจาก20
อืม
ปีหลังจากขาดอายุความคุณก็ต้องเริ่มต้นใหม่แต่รัฐเนี่ยเป็นคนดูแลว่าเฮ้ยคุณต้องจับไปได้ภายในอายุความมันมีหลัก2ประการในการกำหนดอายุความครับ
ค่ะค่ะคุณนิพิฏฐ์มีอะไรจะทิ้งท้ายไหมคะเพราะว่าตอนนี้โอ้โหมันมีประเด็นอะไรหลากหลายมากเลยนะคะที่เคลื่อนไหวกันอยู่ในช่วงของสถานการณ์ขณะนี้ค่ะ
คือผมอยากจะเตือนนิดหนึ่งนะครับสังคมนะครับอาจจะเชื่อผมหรือไม่เชื่อผมก็ตามนะครับเดี๋ยวนี้เวลามีข้อเท็จจริงอะไรเกิดขึ้นเนี่ยก็ตัดสินกันทางสื่อ
ค่ะ อืม
ก็ตัดสินทางสื่อทั้งนั้นอย่างคดีที่เกิดขึ้นในขณะนี้ประชาชนตัดสินไปแล้วว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับแล้วอย่าลืมนะครับว่าท่านผู้พิพากษาที่ตัดสินคดีอัยการที่ก็สั่งคดีเนี่ยเช้าขึ้นมากินกาแฟเนี่ยก็ดูโซเชียลอยู่นะก็ตามข่าวอยู่นะแล้วบางทีมันก็อินไปกับกระแสอินไปกับข่าวอย่างนี้มันทำให้การอำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชนมันคลาดเคลื่อนไปได้นะครับเพราะฉะนั้นประชาชนต้องมีความรู้คิดเองข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยอย่าไปเชื่อจากสื่ออย่าไปเชื่อจากอินเทอร์เน็ตอย่าไปเชื่อจากข่าวเยอะนะครับเราได้ข้อมูลมาเราต้องย่อยเรา
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อ่า อืม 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 อืม
ต้องสลายแล้วเราใช้สติปัญญาของเราวิเคราะห์อย่าไปตามสื่อเยอะไม่งั้นบ้านเมืองมันก็วุ่นวายอย่างนี้ครับครับ
อืม ค่ะคืออย่าไปไหลตามกระแสและอย่าเอาความรู้สึกอารมณ์เนี่ยอยู่เหนือเหตุผลที่มาที่ไปของสถานการณ์นั้นๆนะคะค่ะขอบคุณมากนะคะคุณนิพิฏฐ์ค่ะ
ถูกต้อง ถูกต้อง ครับ ยินดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
เอาละค่ะนะคะได้พูดคุยกันกับคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติไปแล้วนะคะแล้วก็ได้มุมมองนะคะต่อสถานการณ์ทางด้านการเมืองและรวมไปถึงเรื่องของคดีตากใบด้วย